เจ็ดสัญญาณเตือนนะครับว่าน้องแมวของคุณกำลังป่วย โดยทั่วไปแล้วเนี่ยน้องแมวเนี่ยจะไม่ค่อยแสดงอาการป่วยให้เจ้าของได้รับรู้นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันว่ามีอาการอะไรบ้างนะครับ เจ้าของจะได้รู้ทันก่อนที่มันจะสายเกินไป ข้อหนึ่งอาเจียนบ่อยเกินไปนะครับ โดยทั่วไปแล้วน้องแมวเนี่ยสามารถอาเจียนก้อนขนออกมาได้เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ถ้าอาเจียนเป็นน้ำใสน้ำย่อยหรือว่าอาเจียนเป็นอาหารนะครับ หรือว่าอาเจียนบ่อยๆอาเจียนทุกวันอย่างเงี้ย อันนี้เป็นอาการผิดปกติแน่นอน ข้อสองนะครับน้องแมวอยู่ใกล้งูจงอาง
ใช่เหรอพี่
ข้อสองนะครับนิสัยเปลี่ยนไปโดยไม่มีสาเหตุ จากที่เคยเป็นแมวร่าเริงนะครับกลายเป็นแมวซึมหรือว่าหลบมุมหงุดหงิดง่าย อาจเป็นสัญญาณเตือนว่าร่างกายของเขากำลังมีปัญหานะข้อสามนะครับดื่มน้ำมากกว่าปกติ โดยทั่วไปแล้วนะครับน้องแมวเนี่ยถ้าดื่มน้ำมากกว่าปกติ อาจจะเป็นโรคไตหรือว่าโรคเบาหวานได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องตรวจเช็คให้ดีนะครับ ข้อสี่นะครับการขับถ่ายเปลี่ยนไปทั้งท้องเสียเป็นน้ำมีมูกเลือด หรือท้องผูกหลายวัน ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนว่าเขามีความผิดปกติที่ระบบทางเดินอาหาร ห้า ไม่กินอาหารหรือกินอาหารน้อยลงนะครับ เป็นพฤติกรรมที่ไม่ปกติของน้องแมวนะครับ อาจมีสาเหตุมาจากที่เขาป่วยทำให้ความอยากอาหารลดน้อยลง ข้อหก หายใจลำบากหรือว่ามีเสียงแปลกๆตอนที่หายใจนะครับ หากน้องหายใจทางปาก หรือมีเสียงหวีด หอบ หรือว่าเหนื่อยง่ายนะครับ ให้รีบพาไปหาหมอทันที ข้อเจ็ดนะครับ มีแผลเรื้อรังหรือว่ามีก้อนเนื้อที่โตไม่หยุด โดยเฉพาะแผลที่ไม่ยอมหายหรือว่าก้อนเนื้อที่โตผิดปกตินะครับ เสี่ยงเป็นโรคมะเร็งหรือว่าเนื้องอกได้นะ ลองสังเกตแมวของคุณดูนะครับ ถ้าพบหนึ่งในเจ็ดข้อนี้ อย่ารอช้านะครับ รีบพาไปหาหมอเพื่อที่จะได้รักษาทันเวลา ใครเคยเจออาการเหล่านี้บ้าง เล่าให้ฟังใต้คอมเมนต์ได้นะครับ